เนี่ยน่ะพาดอยู่เงียอยู่เงียอยู่เงียอยู่เนี่ย จุจีทั้งนั้นเลยนะ พี่น้องไปไต่ครัวพี่น้องมาค่ะพี่น้องไต่ครัวเออพ่อแม่นคือหมูคันใด ไต่ครัวแหละก็มาขึ้น ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อสุภูสุคนนะจ๊ะมาพบมาพอกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่านะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้กะ อยู่ในสุดนอนคือเก่าเพราะว่าสิออกละยามนอนอีกคือเก่าเนาะคลิปก่อนก็ใส่สุดเก่าใส่สุดนอนสุดนี้เนาะเพราะว่าสิออกละยามนอน ไปหาหลินขี่อยู่ทงไฮทงหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปหาเหลนขี่อยู่ทงไฮทงหน้าไปหาละขี่พี่น้องเอ้ย กะบ่ฮู้ว่าสิได้หยังก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องสิได้หน่อยได้หลายเนาะ กะไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง <coughs> พี่น้องมื้อนี้ก็ออกล่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเป็นไข้บ่สบายก็ยังออกล่าคือเก่ากลางคืนมา ออกทงไฮทงหน้าออกล่าไปขวดขี่งัวขี่ควายกันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังเด้อ เฮาก็เอาย่างไปเรื่อยๆเนาะแคมแถวทงไฮทงหน้า แถวทงไฮทงหน้าไอ้ลายแล้วยืนถาอยู่ <laughs> แถวทงไฮทงหน้าแหละพี่น้องเอ้ยไปหาขวดขี่ขวดควาย หาเอาแมงจุดจีจุดจา สิได้บ่ได้ไปเบิ่งน้ำกันเด้อ
ไป คือแนวแม่ชุดจีแหละ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังบ่เห็นอยู่เนาะ หากะได้อัน แมงจุจีสองตัว อุ้ยว้าว มีอยู่บ่ ว้ายหลายๆนะมึงเนี่ย เจ๊ที่มดไฟโคม <laughs> อู้เนี่ยพี่น้อง คากะลีวะ เก็บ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  ตัวน้อยๆหลายๆน่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่
ตัวน้อยๆอาจจะไฟนะ
ตัดเรื่อง
มึงเนี่ย หอมเป็นหอมพี่น้องเอ้ย หอมกลุ่มๆเลยอ่ะมึงเนี่ย ตัวจีจีเนี่ยมึงเนี่ยหอมจุ่มๆเลยนะ <laughs> เบิดแล้ววะ ยังทันเบิด
เอาขาดเลยอ่ะ
หลายยังบ่ใส่ถุงมือล้างซิบน้ำก็บ่ออกเลยเล็บมือนะ <laughs> โอ้ยยังอยู่ได้มึงเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่แกงเป็นใหม่เนาะ
อืม
ถือกระทังค่ะ
ยังอยู่ที่เพิ่นเอาไปเบิดเบิ่งแน่นะ
จำหมอกับตัวนี้ ตัวเดียวสองโคมเลยนะ
โอ้ยอีมันก็บ่มีไส้โคม
มีโคมก็ยาแหละเบิ่งฮะ
นี่พี่น้องไข่เพี้ยนี่นะ อู้ มาเพาะไข่ยักไข่ยังอยู่ในหูนะเห็นบ่ นี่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 เห็นบ่ไข่ยัง
ไข่นกอันนี้นะ
ไข่นกยังแหละ
ประมาณ
เออมาเพาะไข่นกเสยนี่
ส้มพอ
คัก
ไข่นกอันนี้นะคล้ายๆนก
เออนกกระจอกกระจิบนี่แหละเนาะ
สิพาลือ
ขวยที่สอง
เห็นมันเดี๋ยวเยอะนี่
ขวยที่สอง
แต่อู้หลายๆ
นะหลายๆเนาะขวยนี่นะมึงเนี่ย
อ่ะหลายๆก็ยิบนี่เด้อ
<laughs> มึงเนี่ยนะ เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
เด้ตัวหน่อยก็มีได้ บีบก็คักมันจังเห็นเด้อพี่น้อง อันเด
พวกหรือว่าเนาะ
ฮันเดฮันเด
เด้อพี่น้องคนที่สอง
<laughs> จมอ่ะพี่ ฮันเดฮันเด แมงจุจีอยู่ในขี้แต่มันอร่อยนะจ๊ะ
นี่ สองตัว
นี่หลายตัวอยู่ได้นี่เนาะ เล่นขี้ได้อพี่น้อง เดิกเดิกดื่นดื่นออกหาเล่นขี้ บ่หลับบ่นอน เฮ้อเฮ้อเฮ้อปะเอา
ไปโค้งเลย
มีใช่
มาเด้อพี่น้องเนี่ย
สรุปไปโค้มไปถือคนหนึ่งมันลืม
หลายๆคุ้ยอยู่ได้
ลูกดินมันก็เสียนคากอยู่ไปโค้ม
<laughs> เนี่ยได้หลายคุ้ยเลยเด้อพี่น้อง โอ้คุ้ยแต่ละคุ้ยก็แต่หลายอยู่ แต่ว่าเฮาต้องมาแต่เว้นกว่านี้ได้ ถ้ามาเฮามาเด็กน่ะมันสิลงเนาะมันสิลงหูได้จุจีนี่ ลงหูได้ ตัวน้อยๆน่ะแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเนาะอันเด้ เห็นบ่ ตัวน้อยๆแกงใส่หน่อไม้แซ่บได้ ตัวใหญ่น่ะต้องแจ่ว
ฮะมีแล้วยังขวนะครับ
ลูกหูออกบ่
หายังก็มีนะ
แม่นบ่นี่ หลาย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  สิพ่อแกงพ่อแจวเลยเด้อพี่น้อง คนดูก็แบบนี้แหละเนาะเด็กเด็กดื่นๆก็ออกละขี่ออกเลนขี่ เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอกินยาก็ยังบ่ยอมรับยอมนอน หาออกละขี่เซ้ย
ลง
มันเด็กเลยได้มันลง เจออีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
เอาก็หมวกกันน็อก
มีเซยได้แหละ เด้
ลงแล้ว
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ <laughs> อันเด้แม่งอันนี้นะเขาจะเอิ้นรถเด้ รถเตา
รถจี๊ป
<laughs> เด้ อันนี้ก็กินได้ได้ซีนี่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่แห้งแนมจนสิบ่เห็น อู้ลงหูไปแล้วลงหูไปแล้ว
ไปไป
ปะ
เข้ามา
มาเพาะเต่าอบเต่านี่เตาถ่านก็จะเฮ็ดเตาถ่านนี่ มาเพาะเตาถ่านเด้อพี่น้อง เฮ็ดถ่านดังไฟเฮ็ดเตาเอาถ่านดังไฟทางพุ่นก็สิเป็นหน้าแซงเด้อจ้ะเด้อ เป็นหน้าแซงก็จะเฮ็ดหน้าแซง อันนั้นก็จักไฟยัง โอ้พี่น้องเอ้ย ออกละกลางคืนก็สิแบบนี้แหละมืดตื้อๆเลย1 2 3
ยากมันเอง
เชื่อแหละ เออฮันเดโอ้ย เละตุ้มเปะเลยพี่น้องเอ้ย สองตัวแล้วสามตัว กล่องละสามสี่ตัว สี่ตัวกล่องละสามตัวสี่ตัว ห้าตัว มันเนี่ยนะโอ้เล่นเป็นมวนมวนเป็นมวนเลยเนาะโอ้
พอแล้ว
เล่นม่วนเป็นม่วน <laughs> มิ้นๆว่าซะหอมแด
นี่เลยเอาไปอ่ะ
เขาจะไต่ไฟสีแดงให้งัวนะ ไล่ยุง
กินแบะก็หายเลย
บ่ให้ยุงกินงัวพี่น้องเออ เออคักเลยเนาะ แบบนี้คักเลยจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวให้มา
เออบางในได้อยู่ ใน ในอยู่บ่
มาเพาะเขาจะไม่เงี่ยงพี่น้องเออ แต่เขาจะไม่เงี่ยงหยังเขาจะน่าสิไม่เงี่ยงขี้เกียจเนาะ เขาจะบ่น่าสิไม่เงี่ยงขี้คือเฮาดอกมั้ง
เนี่ยขี้คือกัน
บ่แสดงว่าเฮาบ่ทันก็จะไป <laughs> อู้หลาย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 ได้เบิ่งแหน่ เนี่ยนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย โอ้หลายเด้อควายนี่เด้อพุ่นน่ะ
เอาไปอยู่
ตัวน่ะ
ถ้าขี่ที่ไหนวะ นะเพิ่นเอาว่าดมมาดมขี่
นี่นะ นี่นะ
ใช่ครับบ่ไปเก็บไปช่วยน้องนะแม่
บ่ข่อยสิเก็บเองก็ได้ อันนี้แม่นอยู่บ่วะอันนี้ก็แม่นอยู่บ่วะโอ้แม่นเนาะ นี่โอ้ยย่าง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  อันเดโอ้ยเบิดนี่นะอันเดแม่นเบิดเลย อัน
มันมีตัวใหญ่เนาะ
หลายอยู่เลยนี่ ปะเบิดละไปกล้วยไม้พี่น้องแบบนี้เยอะแยะ อู้เยอะแยะอู้ตัวใหญ่ๆเลยมึงเนี่ย อู้ เออคักเลยว่ะมีตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่แห้ง
จ้ะตัวเดียว
สองตัว <laughs> ตัวที่สาม <laughs> ตัวที่สาม โอเค นี่พี่น้องอยู่เงียอยู่เงียเลย ขาแห้งเลย ไว้ไว้ไว้ อยู่เงียอยู่เงียเลย นะ
เนียนขี้
อันตัวน้อยล้วนแบบนี้
เยอะแยะพี่น้องเอ้ยเยอะแยะว้าวเยอะแยะตัวน้อยแห้งถ้าละใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปีน้ำชุดนี่กู
ให้อยู่
ป้าแอนเพิ่นใหญ่ซะก่อนจังมาเอานะ มามา
นี่
เยอะแยะเยอะแยะ
มีตัวน้อย
ท่านใหญ่ค่ะใหญ่บ่ท่านปะรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องมีอยู่บ่มันรุ่น
เอ้ย
มี หลายเลยอ่ะ
เยอะแยะ
นู่นอยู่ใหญ่อยู่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมีรุ่นรุ่นรุ่นบ่รุ่นแล้วล่ะเห็นแล้วเนาะ นี่ เอา <coughs> ตรวจให้มันละเอียดเด้อ หูมีหลายได้ตุกก่อนนี่
เด้อ
ตรวจให้มันละเอียดมีหลายมีหลายนี่
คนเห่านี่บ่อยากรับอยากนอนเนาะคำเนาะ
<laughs> อู้พี่น้องเอ้ยหลายนี่ได้อยู่เงียอยู่เงียอยู่นี่ นี่นะ ต้องเละให้มันอันนี้เพราะว่ามันสิไปน้ำก่อนขี่นี่ต้องบีบเบิ่งได้ บ่บีบมันสิไปน้ำก่อนขี่เบิดได้นี่ ได้เห็นบ่ ต้องไปที่ละขั้นตอน มีเสยได้ก่อนนี่
โอ้พอแล้ว
โอ้ยพ่อนี่แหละถ้าระเบิดเดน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  เดี๋ยวพาไปเด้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  ไปไปไปเบิดละไปก่อไหมแสงไฟยังเนาะแสงไฟตามเทียงไห้เทียงหน้าเนาะ นี่ แสงไฟตามเทียงไห้เทียงหน้าเนาะก็จะนอนไห้นอนหน้าปลูกเครื่อง คนดู เฮาก็ดูเหรียญขี่ได้อพี่น้องมาเด้อจ้ะ นี่ แล้วคอยก็หิวขู่ แมงจุจีแมงขนูน
เด้อบ่สิวนี่บอกให้
ไตครัวได้อพี่น้องครัวน้ำครัวหวยครัวหอง ปลาซิวในหวยในหองหลายหลายพี่น้องเอ่ยมึงเนี่ย มันเป็นแผ่นอยู่ปลาซิวก็ได้ ไตครัวในหวยในหองขามหวยขามหอง
ก็มุกเลยนี่
เพชรได้เฮาสิเอาได้บ่นี่
ยางมาฝั่งนี้ก่อน
น้องเห็นป่าอยู่บ่ หลายเลยเป็นแผ่นเป็นพุงเลยเนี่ย หลายแห้งเลยอ่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ อันอ้ายข่อยน่ะเล่าอันพระโคมสองหน่วยเพิ่นได้เล่านะหาเหยื่องคนเดียวนะถือพระโคมสองหน่วย เป็นตะเลือกินนี่ดอกพี่น้องเอ้ยหาแนวกินก็ได้ มึงเนี่ย
ครับก็
ไปอยู่แถวโคกนี่ถือ
เพิ่นใส่พระโคมสองหน่วยเพิ่นได้เพิ่นบ่ธรรมดาเด้ออันนั้นก็เขาจะเหยี่ยงแมงจุจีบ่
ได้บ่ฮะ
เขาอยากกันเหยี่ยงแมงจุจีคือกันได้นะ มาพอ มึงแน่นี่
ในตลาดเนี่ยเห็นเนี่ยบ่ละขวก
ลูกหวกเลี้ยงบ่จัก มือบ่เลี้ยงก็จักไปสอนมาแต่น้องได้ก็บ่ฮู้เด้อลูกหวกยามนี่นะ
ปุ๋ยเนี่ย
ลูกหวกยามนี่อันตรายบ่กล้ากิน
ปุ๋ยนะ
ไปพี่น้องคุ้ยใหม่เฮาอ้าว
เฮ้ยเขียดทับตีน
หลายแหงเด้อจ้ะเด้อคุ้ยนี่ อู้โยนใส่ขู่ก็บ่ถือขู่มึงเนี่ย ว้ายอัญญะเลย อืดคักคักคัก คักแฮงเลย คักแฮงเลย มึงเนี่ยน่ะปาดหลายเด้อควายนี่นะ ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดเด้อพี่น้อง คุ้มเด้อควายนี่คุ้มอยู่ บางควายก็ได้หลายบางควายก็ได้น้อยเนาะแหละแต่เด้ แต่ก็คุ้มอยู่เด้ใครก็นอนอยู่เฮือนอยู่ถึงสิไข้ก็ยา เมื่อกินยาแล้วก็นอน พี่น้องเอ้ยมีหยังหลายนี่ยังไฟให้แหน่มึงเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย แต่ละเต๋อพี่ด้วยจ้าไป ไม่แน่พี่น้องเขาจะนอนหายนอนหน้าแสงไฟตามเถียงหน้าเนาะ ก็จะแบบนี้แหละจ้า อันนี้หัวสวนหมักแตงเขาเจ้าหัวสวนหมักแตงปลูกเครื่องแตงคันตะลุปจ้า เพื่อนเขาเจ้าได้ในทางในบ้านเอาออกมาหาเงียงแถว แถวนอกบ้านเป็นเฮือน เปิดไฟแต่ละเฮือนแต่ละหลัง เนี่ยนะพาดอยู่เนี่ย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  จุจีทั้งนั้นเลยได้ ว้าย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  ว้ายว้ายว้าย ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่ป้าล้างสามมือก็บ่ออกได้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันเหม็นติดเล็บ มันขาวเล็บ ต้องแบบว่าใส่ถุงมือนำ เบิดแล้วบ่เบิดแล้วเนาะ นี่
บ่มีตัวหน่อยเลยเนาะ
โอ้นี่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 
เด้ตัวนั้นดำๆบ่มีตัวหน่อยมีแต่ตัวแบบหัวใหญ่
ใช่ นี่ พี่น้องไปไต่ครัวพี่น้องมาค่ะพี่น้องไต่ครัวเออพ่อแม่นขืนหัวคันได ไต่ครัวแหละก็มาขืนหัวคันไดเด้อ ไป
ย่างย่าง
มา
ตาม
ไป อู้พวกเนี่ยเขาหน้าแสงก็จ่านะพี่น้องเอ้ยพี่เป็นมังงามแท้ หลายหลายได้พวกเนี่ยผู้ขาแข็งเลยผู้
งามเนาะ
ว้าดก็จะเห็นหน้าแสงนะสะอ่อนเด้
หน้าตัวนี้เป็นได้นิดหน่อย
หอมกลุ่มกลุ่มเลยเนาะ
อันนี้มาดับ
เขามาหอดเทือนหอดบานแล้วได้พี่น้องมัน เฮาสิมาสรุปกันเนาะว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายอยู่บ่จุจีเฮาอยู่ในขู่ จุจีอยู่ในขู่อยู่ในถังเฮาสิได้หลายอยู่บ่หอดเทือนและสิพาพี่น้องสรุปจุจีเด้อ ว่าไปเล่นขี้มาได้น้อยได้หลายส่ำใด ยัวเยียยัวเยียยัวเยียอยู่ได้พี่น้องได้หลายเติบอยู่ได้อู้แน่ คักเลยพี่น้องเอ้ย เนาะใครกลัวนอนไอหอกหอกอยู่เฮือนอยู่ได้พี่น้องบ่ มือก็ได้เละตุ้มเป๊ะเลยฮู้พี่น้องเอ้ย ไปกันเด้อพี่น้องจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในเด้อบ๊ายบายจ้าสบายดีจ้า